2566 วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมนักเรียนชั้นม.1/1 นะครับประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลข 8 กากินีเปาะนุ นะครับก็เข้าสู่เกมนะครับขยับมาซ้ายกลับมาเป็นของนุรฮาริซาดอเลาะ
มาค่ะ
นุรฮาริซาเปิดขวาลูกนี้ ออกด้านข้างให้กับมูนิฟะเบอร์ซา
มาค่ะ
มูนิฟะเบอร์ซาคืนหลังกลับให้กับนัสนีนเดเร
มาค่ะ
นัสนีนเปิดขวาคืนหลังให้กับอับดุลคอเลกอาเด แล้วก็เปิดยาวมาในเขตโทษนะครับแล้วก็ว่าไงลูกนี้ครับขยับซ้ายแล้วก็ชนกันนะครับ เป็นการทำฟาวล์ของนาดาซีเด
มาค่ะ
นาดายิงลูกนี้นะครับแล้วก็เปิดมาให้กับนดนัดยิมีเจแวปูนิง
มาค่ะ
แล้วก็เปิดขวานะครับมารยามยาฮก
มาค่ะ
และก็ได้ฟาวล์นะครับโอ้โหไม่น่าไปทำฟาวล์ในเขตโทษแล้วก็ผู้จะทำประตูลูกนี้ก็นุรฮูดาบาราเฮง
ไม่มา
วันนี้ลานะครับติดภารกิจสำคัญไม่สามารถลงสนามได้ส่งให้วันอัสเบียนิฮะลงทำหน้าที่แทน
กลับบ้านไม่สบาย
โอ้ก่อนตัวสำรองนะครับแล้วก็ขยับมาเป็นการผู้เล่นนะครับแล้วก็ส่งหมายเลข 23 ลงทำหน้าที่แทนอย่างอามานีวายา
มาค่ะ
อามานีวายาถือว่าเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางครับควบคู่กับอย่างนาดิยามะเดิน เช่นเดียวกับสารทหารเสือประกอบด้วยอย่างอัฟฟานอาบัว ประกอบด้วยอย่างอารินาเวอุเซน และก็สุดท้ายตัวกระจายสำคัญตัวขับเคลื่อนในแดนกลางถือว่าเป็น playmaker อย่างยัสมินวาแวนิ
มาค่ะ
และก็ผู้ตัดสินวันนี้นะครับใช้ผู้ตัดสินจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างนุรอาซีซอนุรอาอิซอคูโน และก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับซัลซาบินฮะมิดง
มาครับ
และก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่สองอย่างฟาตอนะเจมะ และก็วันนี้ก็ถือว่า Man of the Match ได้รับการทำประตูจากนุสดินปูซู และก็จบเกมคู่นี้นะครับเราก็มีการจับไม้จับมือกันและก็ความดีความเปิดไม้ให้กับอุลยาโมนะ ไม่มาแล้วก็จบเกมการแข่งขันปรากฏว่านักเรียนชั้นม.1/1 เป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ขอเสียงปรบมือกับพวกเราทุกคน